ที่เมือง Familie City เนี่ยมีโต๊ะปิงปองด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า หัวหน้าแก๊ง JAK พี เอ็กซ์ ของเรานี่เองนะกับ บางบอลเล่นปิงปองเนี่ยใครจะเหนือชั้นกว่ากันนะไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โหเก็บตกจริงๆสุดยอด
ไม่แพ้ใครนะเพราะว่าผมเก่งในชีวิตจริงไง แต่เอาจริงแบบนี้ที่ไหนไม่เคยเม้มแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
เอ๋
ไม่เคยเม้มแบบนี้ที่ไหนมาก่อน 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 ไม่เคยเม้มแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยคุณกรวิทย์ ก่อน นั่นแหละคุณเอากระดาษมาไปอ่ะ โดนคุณโดนอยู่แล้วคุณโดนอยู่แล้วโดนโดนสองลูก ผมบอกเลยว่าคุณซวยคุณซวยมาก คุณไม่ได้ซวยธรรมดาคุณโคตรซวย คุณโคตรซวย
พี่พี่ไหวไหมเนี่ย
คุณโคตรซวย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ตีดีเพอ
ขึ้นมาเฮ้ยอะไรขึ้นมา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อย่างนี้โดนนะตีอย่างเงี้ยโดนนะ
อะไรอ่ะอุตส่าห์นำไปแล้วด้วย
ตีอย่างงี้คือโดนผมนะผมบอก
เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปิงปองมาเปลี่ยนลูกปิงปองมา
เออลูกปิงปองมันตีมันกว่าดูดูดินะ
มากูรู้แล้วลูกอะไร
มันอยู่โดนสองหนึ่ง
ลุงลุงเลือกความความเร็วดิ speed อะคำว่า slow เห็นไหมเปลี่ยนเปลี่ยนดิ
normal นะ
เออไม่ใช่ motherfucker เลย
ตบลงเอ้ย
normal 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 ดีกว่า
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ลุกเร็ว โอ้ย
อะไรครับอะไรครับอะไรครับผมไม่แพ้นะแต่ผมตีตับเดียว
เหมือนแบบเราเป็นคนจีนอ่ะ
ฮะ อ๋อลุงเสริมไม่ข้ามมาเลย
วางแพ้นะพี่ ผมพลิกเกมได้ทุกสถานการณ์นะผมบอกก่อน เฮ้ยโดนตบนะอย่างเงี้ย
มาเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ชิวจัดชิวจัด
กระจอกจัด
แต่ผมผมแบบผมพูดผมพูดชิวนะแต่พี่
มาเลยลงลงจัดจัดจัดปิงปอง เจ เค ดีกว่าชิงกันสิบล้าน
ว่าไงนะ
ปิงปอง เจ เค ดีกว่าอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ใครจ่าย
ว่าไงนะ
พี่จ่าย
ว่าไงนะ ว่าเออ
โอ้โห
กระจอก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 
ได้ลุงปู่ลุงปู่ลากของไอ้นี่ในตัวผมมานะอ่ะโดน
ต้องเล่นลูกเร็วเลยเว้ยโคตรมัน
มาเด้ อะไรวะทำไมวิชาเราใช้ไม่ได้วะ เฮ้ย
กระจอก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 
เฮ้ยได้ไงอ่ะ กระจอกกระจอกกระจอกเหมือนกันกระจอกเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เหมือนกันกระจอกเหมือนกันกระจอกเหมือนกันกระจอกเหมือนกัน มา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 ปุ้ม
ไอ้เหี้ยบอลตีอย่างมัวเลยลุงไอ้เหี้ยบอลมันแบบสายแบบทางหน้าจอลุงแบบลูกไม่ โอ้ยตีปิงปองอย่างโง่ไอ้บอลน่ะ โอ้ย
ชีวิตจริงผมตีแบบเนี้ย
กระจอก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 
ไอ้เหี้ย
มาเนี่ยกระจอกเหรอ มาเนี่ยกระจอกเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่างแหลกอะอย่างแหลกอะไอ้สัตว์
มาเนี่ยกระจอกเหรอ มาเนี่ยกระจอกเหรอ มาดิ มาดิกระจอกเหรอ
เฮ้ย
มาดิกระจอกเหรอมาดิ มาดิ เดินดิจากโกดิ
เอาแค่วางอย่างนี้พอ
มาดิ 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 เฮ้ยเอาเว้ยแปดเท่าเว้ย มาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยรู้มือรู้มือรู้รู้มือ มาดิเฮ้ย สัตว์เอ้ย
เจอตบเจอตบเจอตบยัดหน้า
นี่ไง ไอ้เก้าเก้าอ่ะดิวปะเนี่ย ดิวปะเนี่ย
มาสิบผมสิบแล้ว
โอเค
โอเค
แล้วเล่นกี่แต้มอ่ะ
สิบห้ามั้ง
ผมจะรีบตก
ค้าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยปิงปองมันจริงลุงต้องเห็น
มาเลย ค้างอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ย
เร็วจัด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 
สิบเท่าไอ้เหี้ย ได้
สิบเท่า
ว้าวใช้ได้ลงแหวนแล้วเว้ย มา ใช้ได้ลงแหวนแล้วมา
โอ้ยเฮีย
มา มาดิ มา
อุ้ยมันตบมาทางนี้ผมตีไม่ค่อยโดนว่ะต้องทางขวา
มาเขามีมุมเขามีมุมเล่นของเขาอยู่ นักแข่งอ่ะ เขามีมุมเล่นของเขาอยู่อย่ากดดันดิพี่กดดันดิพี่ เนี่ยพี่กดดันกับผมดิพี่กดดันกับผมดิอุ้ยอุ้ยเอาเชี่ยมาได้ไงอ่ะโอ้ เฮ้ยไม่ได้ตะลีนะพี่ไม่ได้ตะลีนะพี่พี่เติมมาดิพี่ พี่เติมมาดิ
เฮียคนละภาพเลยเฮียพีเอสก็ไม่จ่อยปะตะกี้พี่เอกกินเต้โต้นโคตรมันอ่ะ